Disclaimer เอาไว้กันหน้าคลิปวิดีโอก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ discredit เจ้าของเกม หรือทำการทำให้มีคนเกลียดหรืออะไรอย่างนี้ ผมต้องการแค่ออกมาพูดในส่วนความคิดเห็นของผม เพราะฉะนั้นอย่าดราม่าหรือว่าอะไรกันใด ๆ นะครับ ถือว่าแจ้งไว้แล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับ โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงทางด้านของตัวเกี่ยวกับ map Two Piece นั่นเองนะครับผมผมก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าหลายๆวันที่ผ่านมาผมเนี่ยก็เห็นเกม Two Piece เนี่ยขึ้นอยู่ใน feed หน้า YouTube ผมไม่ว่าจะเป็นช่องนู้นช่องนี้ขึ้นอะไรต่างๆคือผมเห็น map two piece เนี่ยเป็น map ที่ค่อนข้างดังและผู้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะแต่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดว่าทำไมตัวผมเองเนี่ยผมถึงยังไม่เล่น Two Piece นะครับผมจริงๆเอาง่ายๆเลยคืออย่างที่ผมบอกไปว่าผมเนี่ยไม่ได้มีคิว Two Piece ขึ้นมาว่าจะอัดเลย แต่ว่าในวันนี้เนี่ยคือผมอยากพูดจริงๆนะว่าแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าทำไมถึงไม่อัดนะครับผมนะหนึ่งเลยครับผมนะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวบั๊กนั่นเองเพราะผมรู้สึกว่าหนึ่งเลย map two piece เนี่ยบั๊กค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเยอะมาเยอะจริงๆนะคืออันนี้ที่ผมรวบรวมมาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะผมก็ไม่รู้อีกว่าบั๊กเนี่ยมันเยอะขนาดไหนกันเชียวนะครับผมแต่ว่าที่ผมรวมมานี่ก็เยอะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเวลติดลบคืออันนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่าไอ้ตัวบั๊กเวลติดลบเนี่ยมันมันจะเกิดขึ้นได้ไงว่าปันปันพอจะอธิบายได้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
อัน <clears throat> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเพื่อนที่ผมเล่นด้วยนะเขาก็ส่งรูปมาให้ว่าเวลผมติดลมนะครับแล้วก็ไม่รู้วิธีการแก้ด้วยเขาก็เลยแบบมานั่งกดนี้ไปไปเลยแล้วหายไปเลยก็ต้องฟาร์มใหม่ตอนแรกเขาเวลห้าพันไปแล้วด้วย
อืม อืมโอเค ประมาณนั้นสำหรับเรื่องเวลติดลบ แล้วเรื่องที่สองเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจุด save นะครับผมนะ ซึ่งในบางทีเกมมันก็มีปัญหานะครับผมอย่างอารมณ์ประมาณแบบว่าผม set spawn ไว้ที่เกาะนู้นเนี่ยเกาะหิมะใช่ไหมแล้วออกเข้าเกมใหม่ปุ๊บมันก็กลับมาเกิดที่จุด save เนี้ยจุด save ที่ตรงกลางเลยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมแล้วไหนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมอนนะครับผมไอ้เรื่องมอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมอยากพูดมากๆ คือมัน เรื่องเรื่องมอนเนี่ยมันมีผลต่อคนที่ฟาร์มนะไอ้จริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเดินไปให้ดูนะครับผมว่ามอนเนี่ยบางทีแม่งเดินตามบ้างไม่เดินตามบ้างตัวที่ควรจะเดินใกล้ที่สุดคือตัวนี้ใช่ไหมแต่บางทีแบบตัวหลังมาก่อนเว้ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมนะ จริงๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็อันดับต่อไปเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮาคินะผมเนี่ยฮาคิเนี่ยเป็นกันบ่อยมากก็คือกดไปกดมากดไปกดมาแล้วสีดำมันจะค้างอ่าไหนลองดูเห็นไหมเรียบร้อยค้างไปแล้ว <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยค้างไปแล้วนะครับผมแล้วไหนจะเรื่อง
แย่ว่ะ
ฮาคิอ่ะใช้ฮาคิกระโดดลงจากน้ำกระโดดน้ำเงี้ยขึ้นไม่ได้นะครับผมนี่นี่นี่ลงไปแล้วเห็นปะลงลงไปเลยต้องใช้เก็บโปกขึ้นมาอย่างเดียวนะครับผมนะแล้วก็ลำดับต่อไปเลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อโหลดข้อมูลตัวละครไม่ผ่าน ก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณแบบว่าพอคุณเข้าเกมมาปุ๊บทุกอย่างคุณอยู่ที่เวลหนึ่งทุกอย่างคุณแบบเหลือเริ่มใหม่หมดนะครับผมนะก็คือต้อง reset ตัวละครข้อมูลถึงจะกลับมาอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วอีกหลาย ๆ เรื่องที่ผมไม่ได้พูด เพราะว่าบั๊กมันค่อนข้างจะเยอะจริง ๆสำหรับเกมนี้นะครับผมนะลำดับต่อไปเลยผมจะมา พูดถึงในความไม่ make sense ของเกมนี้ละกันนะครับผมนะอย่างอ่าบอสตัวไหนนะที่ว่ามันใช้ดาบโยรุตีอ่ะ
ออสคิงครับ
มอสคิงมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
ที่ผมกำลังหันหน้าไปครับ
ทางเกาะนู้นเขาเรียกว่าเกาะอะไรนะพอจะรู้ไหมพอรู้ชื่อไหม
อุ้ยไก่ไก่ไก่บักบักเรียบร้อยบักไปแล้ว
นี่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 เดี๋ยวผมอ่าบินมาให้ดูก็ได้นี่เลยเกาะนี้นะครับผมนี่เลยนี่ที่เดียวตรงโต้ตรงนี้เลยนะครับผมนะซึ่งทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่ามันใช้ดาบโยรุตีแต่มันเห็นได้ยังไงว่าโคตรไกลเลยแป๊บนึงกลับก่อน <laughs>
ที่สังเกตมันไกลมากเลยพี่ออมไปตัวนั้นนะ
อืมอืมอืม คือยังไงดีอ่ะด้วยความที่ว่าบอสตัวนั้นอ่ะมันใช้ทางด้านของตัวดาบโยรุตีใช่ไหมแต่บอสบอสที่ใช้ดาบโยรุตีมันก็ควรจะ drop โยรุแต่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 ตัวใหญ่ๆเลยมันดันไป drop อีกอย่างหนึ่งมันไป drop อะไร
โอโลซอส
อืมซึ่งผมมองว่ามันมันแปลกๆนะเพราะว่าคือมันถืออย่างหนึ่งแล้วมันไปเอาดาบไปอันหนึ่งมาจากไหนอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับของผู้ใช้ผลปีศาจนะครับผมนะซึ่งผู้ใช้ผลปีศาจเนี่ยดันลงน้ำได้เสียงนั้นนะเนี่ยผู้ใช้ผลปีศาจดันลงน้ำได้ซะอย่างนั้นแล้วก็หน้า จี ยู ไอ ของคนที่มีเลเวลตันเนี่ยเลเวล ห้าพัน นะครับผมก็ขึ้นคำว่าโง่ๆมาซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าผู้พัฒนาเขาจะสื่อหมายถึงอะไรว่าเอ่อเวล ห้าพัน แล้วคือจะขึ้นว่าโง่ๆแล้วมันสื่อถึงอะไรอ่ะคุณคุณเขียนแค่ว่า infinity infinite แค่นั้นก็พอก็ได้หรือไม่ก็เขียนแบบตันแล้วอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าโง่ๆคือผมไม่เข้าใจว่าโง่ๆเนี่ยคุณจะสื่อถึงอะไรแล้วก็ทางด้านของตัวสมุดฮาคิใช่ไหมสมุดฮาคิเนี่ยเมื่อเราใช้มันก็ควรจะได้แค่ฮาคิอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่ามันดันมีของทางด้านของตัว skill ของหกรูปแบบเข้ามาด้วยนะครับผมนะเออซึ่งเป็นอะไรที่แปลกผมบอกเลยว่ามันแปลกมากๆลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวที่ random หรือว่าที่สุ่มนั่นเองนะครับผมอันนี้อะไรเนี่ยสมุดฮาคิใช่ไหม
เอาดาบโกโล
อ๋อนี่ดาบโกโลอ๋อคือไปตีมาเหรอ <laughs> ลำดับต่อไปเลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่สุ่มผลไม้ปีศาจครับซึ่งที่สุ่มผลไม้ปีศาจเนี่ยดันแพงกว่าที่ซื้อใช้เองซึ่งผมไม่มั่นใจว่าทำไมมันถึงแพงกว่านะครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยเนี่ยพาไปตรงที่สุ่มผลให้ดูนะก็คือตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้มันจะเป็นทางด้านของตัว God Devil Fruit Seller ใช่ไหมซึ่งมันใช้ Ruby อยู่ที่ หกพัน Ruby นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะครับแต่ว่าทางด้านของตัวการซื้อผลไม้ปีศาจเนี่ยราคามันดันถูกกว่าอย่างเช่นผลโอเปะใช่ไหมที่แกซื้อมาโอเปะที่ซื้อมาราคาแค่
ใช่
ห้าพัน ruby ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมเขาถึงให้ราคาสุ่มแพงกว่าทั้งๆที่ความเป็นจริงมันควรจะเอ่อให้ราคาสุ่มถูกกว่านะครับผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ make sense นะครับผมนะแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันโคตรจะไม่ make sense ก็คือการใช้ผลสองผลได้พร้อมกันนี่ผมบอกเลยเนี่ยมันเป็นจริงๆเว้ยบั๊กสองผลเนี่ยอ่ะดู <laughs> เห็นไหม
ยังยืด
ซึ่งอันนี้ผมว่าบั๊กมันน่าจะเกิดจากผลแสงนะก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณแบบแสงแล้วมันเหมือนมัน skill มันไม่รีอะไรประมาณนั้นที่ผมมองนะ
ทุกผลเลยพี่ไปทุกผลเลย
ก็ถ้าเกิดแกกินเพิ่มไปผลหนึ่งมันก็หายบั๊กถูกปะล่ะ
ใช่
เออ
แล้วนะมีอะไรดีต้องขอผลไฟหน่อย
เออได้ผลไฟไป
เฮ้ยใช้ได้สามผล
เฮ้ยสามผล <laughs> ไหนไหนโชว์ ไหนโชว์ไหนโชว์
อันนี้ผลยาง
ผลยาง
นะแล้วก็อันนี้ผลแสง
โอ้โหสามผล <laughs> มาลำดับต่อไปนะครับผมเราจะจบเรื่องความไม่ make sense และบั๊กของเกมนะครับผมนะโอเคต่อไปนี้ครับผมเราจะพูดถึงเรื่องโมเดลนะครับผมนะโมเดลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันถามว่าเป็นปัญหามากไหมสำหรับผมผมว่ามันไม่ได้เป็นปัญหามากเพราะว่าโมเดลเนี่ยมันก็มีทางด้านของตัวเอ่อลายหรือว่าอะไรพวกนี้ก็บางอันก็ดีอยู่แต่ว่าบางอันผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนแบบทำ object รูปกลมๆใส่เขาเรียกว่าใส่ลายอะไรขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าบางอันมันก็เหมือนทำลวกๆนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของตัว hitbox ของทางด้านการตีของพวก เอ็น พี ซี พวกบอทอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันเล็กเพราะว่าบางทีมันตีเข้าบ้างตีไม่เข้าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ จี ยู ไอ ของเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เรียกว่าไงเนี่ยมัน มันแปลกๆเพราะว่าหนึ่งเลยคือทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าไอ้ปุ่มเนี่ยปุ่ม up stat อะแม่งอย่างเล็กเลยแต่ว่าเงินเลเวลเลือดอย่างเงี้ยมันอันบักเอฟเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับผมนะสำหรับผมผมมองว่าปุ่ม up stat ควรใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วก็พวกเลเวลพวกอะไรพวกนี้ควรเล็กลงมานิดนึงนะครับผมนะถ้าเกิดคุณได้เห็นตัวอย่างอย่างของเกม Blox Fruits อย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่เดียวกันแล้วมันก็จะเป็นหลอดเล็กๆไม่ใช่เป็นแบบหลอดแบบใหญ่โตมโหระทึกนะนะครับผมนะนี่นั่นเองก็เป็นสาเหตุว่าทำไมทำไมผมถึงไม่ได้มานั่งอัดคลิปทางด้านของตัว map ที่มีชื่อว่า Two Piece นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้ออกมาพูดในทางด้านของตัวความรู้สึกของผมแล้วก็อะไรต่างๆที่ว่าทำไมผมถึงไม่นั่งเล่น map two piece แบบคนอื่นเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็คือยังไงเดียวผมก็เห็นคนอื่นเขาก็ทำคลิปวิดีโอ two piece กันเยอะมากเลยถ้าเกิดเราไปทำแบบที่มันคล้ายๆกันเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็เลยเวฉีกเลยนะก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะพูดย้ำต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับผมว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ discredit หรือว่าด่าเจ้าของเกมหรือว่าอะไรประมาณนั้นผมต้องการแค่ออกมาพูดในส่วนความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับนะถ้าเกิดคุณจะเอาไปตีโพยตีพายตีความว่าผมเอ่อว่าคุณผมอย่างนี้เออเรื่องคุณละกันผมไม่แคร์ <laughs> นะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ